เฮ้ย ไปดู ไปไปไป ไปเร็ว ไปไปไป ไปไป ให้ลูกดิให้ลูกดินี่ ลูกดอนไปใส่ลูกดอน เห็นลูกดอนมาดิ ลูกดอนไหม เอาเมื่อหรอบ่ ลูกงัวแม่นี่ไหม
ขี่รถเมื่อแล้ว
โอ้
ขี่รถเมื่อ มันก็ลุก หาเต้นร้องเต้นร้องมันมากินนมแล้วลูกบ่ได้เลย สงสัย
เมื่อเช้าโซกันอยู่ ว่างัวผู้ใดมันคือสิจ่อยคือจะมันอ้วนอยู่ วันไหนมันออกลูก
กันบน มันบ่ทันออกเป็นอะไร สาเหตุแล้ว
<laughs>
สาเหตุแล้วนะมันไปกินนมแม่มันลงบ่ได้มันมันบ่มีแหงมันท้องไข่
แม่มันกินอีหยังสันดอกเฮ้ย
แต่ว่าบ่ได้กินหยังหูแต่ว่าหญ้าปลูกแหม ผิดบ่
หญ้าปลูกหญ้าหยังล่ะ
หญ้าหวานหญ้านี่เปีย
หญ้าหวานบ่ผิดดอกคันหญ้าหญ้ากินนี่เนี่ยมีผิดเป็นบางเจ้าคิดว่า
นี่ก็สิมีไปอาจสิผิดตัวนี้ล่ะเอาหญ้าตัวนั้นล่ะให้กินนี่นะ
เป็นบางเจ้าแต่ว่าส่วนน้อย มันต้องกินประจำ
บ่ได้กินประจำแล้วพวมกินแล้วก็แต่ออกลูกมาจังได้กิน
โอ้ บาดนี้หญ้าตัวนั้นหญ้าเจ้าของปลูกหรือว่าหญ้าไปเอาเข้ามา
หญ้าเจ้าของปลูก
เจ้าของปลูกก็สิบ่มีพิษปานใดดอกมั้ง
เพราะว่า
เฮ้ย
เพราะว่ามันมันก็บ่ได้ไปเฮ็ดอีหยัง
มีข้าวมีหยังบ่ซั่น ให้เขากินข้าวกินหยังบ่ซั่น คันคันเขามันก็ยังสิมียืงกันบ่เขาห้ำจังซี่ งัวน้อยยืงติ
ก็หน่อยนึงกินนมลงไปแล้วมันมีท้อง
ยืง ต้องมีต้องมีข้าวพวกน้ำข้าวพวกห้ำแท้ ถามเขาเบิ่งโลดบ่เชื่อ น่าจะมี
ออกตั้งแต่ตีสาม แล้วก็เราออกที่ไหนล่ะเจ้าบ่ฮอดบ่ายสามยังบ่ทันกินนมอยู่
สิเป็นหยัง
ว่า
ออกตั้งเมื่อวาน
ว่าก่อนไปดูหมอ
ฮะ
ไปดูหอดหมอว่างัวของงัวบ่เคยเงยหน้า
งัวออกลูกเดี๋ยวไปดูมา อีพ่อ
นางธรณี
<laughs> อ้าเอา
มีนางธรณีแล้ว ลูกตัว
เฮ้
ไอ้ตัวมันเอาปากคนนี้ปากคนนี้ว่า
โอ้ยสันมันยากก็เก็บดอกไม้ บอกแม่นางเท่านี้มันก็บ่มีปัญหาดอก
มันน่ะลูกนี่
อีหลีได้ส่วนมากกันสันออกเสียงยากแน่ผู้เฒ่ามันจัดการเลย
อุ้ยออกยากบ่ยากเก็บลงไม่บอกเด้
เออ เฮ้ย เฮ้ย เอาไปใส่เลย
ของเพิ่นไปไสบ่
ของอาจสิประชุมมั้ง รายปีรายสัปดาห์เขา
บ่หมายถึง ลูกมิกแหม
ลูกมิก เลิกเรียนไปลูกมิก
จักบ่ฮู้
เลิกแล้วมั้ง
กี่โมงแล้ว
ถ้า โอ้ลูกมิกติดทีมบ่เฮ้ยเขากินข้าวอยู่บ่เขาเลิกมาเขาอาจจะหิวข้าวก็ได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อิมบ่บูมื้อนี้บ่ได้ขึ้นไปไกล ไม่ได้ขึ้นไปโนนเลยวันนี้ ไปหน่อยๆ
ไปน้อยๆก็ยามมีอยู่เลยล่ะ
เออแถบนี้ นี่ไปทางดำก็เลยลัดมาเลย ขาดได้เฝ้ามาเบิ่งเขาแทงเอียน <laughs>
เขาไปแทงเอียนอยู่ไส
มองเก่านี่แล้วบ่นี่ ซื้อของใหม่นี่ไปนี่ บ่น่าน้ำหน้ามันแม่เลยนะ ลุงใหม่มาจักหน่อยไหม
ห้อม
เออขึ้นไปทางหน้า ติดหน้าหน่อยกว่านี่ล่ะแถวๆนี้ล่ะหน้าพญายเหลิมหน้าผู้ใดยับอีก
โอ้ยน้าอันนั้น
มีน้ำไหม
น้ามีน้ำแล้วน้ามันยิงหวน
ฮะ
น้าพญาเลิศมันยิงหวน
เลือดงวน
อืม ที่โลกมูน่ะ
เลือดท่งวะ
เออโอ้ยหลุดส่งไหนหลุดบัก บักอีหยัง บักอีบักเอ
เออโอ้เลือดเอ
อืม หลุดสิไปหลุดท่งได้จังไหน
ซุ่ม ก็เรียกว่าซุ่มนี่เนาะถ้าบ่ฮู้
บักท่งก็ลูกลูกทยุดตัว กะล้านคือเก่าแล้ววะ
เออซุ่มนี่นะ
อีก้ายอีก้ายหุ่นก้ายบ่น
รู้จัก
อืมนั่นล่ะ
ก็บอกท่งอีก้ายนั่นล่ะเห็นบ่
เออบักท่งกับลูกอีเจ้านึงเด้อเว้ย
ติ
บักท่งในลูกเขาย่ายหยุด อีก้ายก็บักเอลูกเขาย่ายหวน
โอ้ สับสนที่สั่น
โอ้
เฮ้ย
ยนี่ก็นำหาลูก
เอาพ่อแล้วครับวันนี้สั้นๆครับเอาพ่อเดี๋ยวหอมปากหอมคอ พ่อไปแหบคอเอา
ลูกก้าง
พ่อก็ทำนี่แหละครับวันนี้โอ้ง่วงหน่อยขึ้นมากองข้างหลังครับขอบคุณที่เข้ามารับชมกำลังใจกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ